โดนกักตัว แต่กลุ่มคนที่มาจากพื้นที่สีแดง ไม่ต้องกักตัวอะไรเลย ทำไมเหรออ๋อเขามีไทม์ไลน์ชัดเจน เอ้า เอาจริงๆนะ แล้วนักข่าวเขาเป็นโควิดอีกด้วยนะเอาสิ ขนาดนักข่าวเขา safe สุดๆนะเขาว่าเขาไปจังหวัดนั้นจังหวัดนี้เขา safe สุดๆแล้วเขายังติดโควิดเลย ทีนี้ผมถามมาเลยว่า แล้ว ระหว่างจะไล่ YouTube ออก ระหว่างจะไล่ยูทูบเบอร์ออก กับป้องกันโควิดนะอันไหนมันสำคัญกว่ากันนะครับ อันไหนแล้วมันสำคัญกว่ากัน ผมก็อยากถามอยู่นะ ไล่เขาเรียกว่าอะไรนะไล่ยูทูบเบอร์ออก แต่ว่า เตรียมต้อนรับกับบุคคลที่มาจากพื้นที่สีแดงซึ่งมีโควิดมาด้วย มีของแถมมาด้วยซึ่ง มันสามารถ ฆ่าชีวิตคนได้นะ โควิดนะครับตายนะครับ มันไม่ใช่เป็นหวัดธรรมดา ใช่ไหม จะไล่ยูทูบเบอร์ออกแต่ว่า เอาบุคคลที่มาจากพื้นที่สีแดงมานั่ง เสียเวลา ผมไม่เอามานั่ง เอาคิดดูท่านคงเห็นนะ ใช่ไหม ดีไม่ดีนี่ยัง พา กันไปเต้นแอโรบิกอยู่หน้าพญานาคอีก คือเรานี่หนึ่งก็คือ มันไม่ควรไปทำอย่างนั้น คนมันเยอะขนาดนั้น ถามว่าใครไปละเมิดสิทธิส่วนบุคคลก่อนอะผมถามนะ บอกแล้วใช่ไหมว่าต่างคนต่างอยู่ใช่ไหมยูทูบเบอร์บ้านลุงพลเขาก็อยู่เขาอยู่ในส่วน ใครที่ไปหาเรื่องเขาก่อนเอาจริงๆนะเอาจริงๆที่เห็นเป็นรูปธรรมน่ะ ใครไปหาเรื่องเขา ใครไปหาเรื่องเขาก่อน ไปเต้นแอโรบิกอยู่แถวนั้นน่ะสังคมเขาจะมองยังไง ใช่ไหม และยูทูบเบอร์ที่อยู่บ้านลุงพลป้าแตนเขาไปทำพฤติกรรมอย่างเขาไหม ขี่รถไปตะโกนอยู่ในกลางหมู่บ้านฝั่งนั้นฝั่งนี้ เขาได้ทำไหม มันก็แปลกเหมือนกันนะ อีกฝั่งหนึ่งไปทำพฤติกรรมไม่ดีแต่จะไล่เขาหนี แล้วตกลงกันว่าไงตกลงว่าต่างคนต่างอยู่ไม่ต้องไปยุ่งกัน เอ้า ตัวเอง ไปเต้นแอโรบิกอยู่แถวนั้นแล้วเขาจะไม่ถ่ายมันก็เป็นไปไม่ได้นั่นแหละครับ ผมจะบอกให้ว่า ใครที่ไปหาเรื่องใครก่อน เราไม่ได้เอ็นเอียงไปฝ่ายไหนนะผมมองว่าเอ้า ถ้าผมมีลูกนะถ้าผมเป็นพ่อนะครับถ้าผมมีลูกสองคน ลูกอีกคนนึง เราสัญญากันว่าลูกสองคนอย่าทะเลาะกันนะอีกคนนึงแม่ง ไปทะเลาะไปตบตีกับน้องอยู่ทุกวันทุกวัน เราจะไล่ใคร เราจะได้ไล่ลูกที่โดน ตบตีหรือยังไง มันต้องทัดเทียมกันนะครับผม ใช่ไหม แล้วทีนี้ผมถามนะครับผมถามเอาให้ชัดเจน เอาให้ชัดเจนว่าอย่าไปยุ่งฝั่งนู้นใช่ไหม แล้วใครเป็นคนขับซาเล้งไปล่ะ ใครเป็นคนขับซาเล้งไปผมถามหน่อยดิ ใช่โชเฟอร์มาจาก พื้นที่สีแดงไหม หรือเป็นบุคคลในอยู่หมู่บ้านกกอกเหรอครับ เอานี่แล้ว นี่แหละครับผมจะถามว่า ขับรถไปพาใครไป พาบุคคลที่เป็นพื้นที่สีแดงไปคุณพากันใส่แมสกันไหม และไปยกตียกเท้าใส่เขา คุณบอกมาตรงๆว่าคุณเป็นชาวบ้านกกอกไหม เป็นชาวบ้านกกอกที่ไปหาเรื่องเขาหรือเปล่าตรงนั้นนะครับ ไม่ใช่เขาเป็นคนต่างที่ต่างถิ่นแล้วจะทำอะไรก็ทำ มองดูตามภาพดูตามพฤติกรรม ผมก็อยากถามถ้าเกิดว่านายอำเภอนะครับถ้านายอำเภอออกกฎมาจริงๆผมก็อยากถามนายอำเภอว่า ยูทูบเบอร์ ที่เขามาอาศัยอยู่สร้างรายได้หารายได้ อยู่ในพื้นที่บ้านกกอก เขาไปสร้างความรำคาญไปสร้างความเดือดร้อนไป ละลาบละล้วง ไปละเมิดสิทธิส่วนบุคคล ตรงไหน หรือมียูทูบเบอร์เข้ามาอยู่ในหมู่บ้านกกอก ชาวบ้านเขามีของหายกันทั้งวัน คนนั้นรถหายคนนี้อันนั้นนี่หาย รู้สึกว่าไม่ปลอดภัยหรือเปล่า นั่นไง ผมก็อยากจะถามนะครับ ถ้านายอำเภอเซ็นยอมรับว่าเนี่ย ออกกฎมาเนี่ย มีภาพมายืนยันไหม มีวิดีโอมายืนยันไหม แต่เท่าที่ผมเห็น ผมว่า เราไปสร้างความเดือดร้อนให้ YouTube หรือเปล่า อันนี้จริงนะครับ อันนี้จริง อันนี้จริง ข้อตกลงนะครับ ข้อตกลงไม่จำเป็นต้องมีกฎอะไรมากมาย เราก็พอรู้ๆอยู่ว่า ต่างคนก็ต่างอยู่นะครับ ต่างคนก็ต่างอยู่ เขาก็ถ่ายในกลุ่มของเขา ใช่ไหม เขาก็ถ่ายในกลุ่มของเขา เวลาตาชาญไปเขาก็ถ่ายตาชาญบ้างนะครับ เวลาน้าต่ายไปเขาก็ถ่ายน้าต่าย นั่นมันคือชาวบ้านกกอก มีกฎบอกว่าห้ามถ่ายชาวบ้านกกอก แต่ทำไมไม่ระบุไว้ล่ะ ทำไมไม่วงเล็บไว้บ้างล่ะว่า ถ่ายได้ถ้าเขาอนุญาต ใช่ไหม หรือติดป้ายไปเลย ติดป้ายเหมือนเท่ากับป้าย เขาเรียกว่าถ้าป้ายทะเบียนรถเนี่ย บ้านนี้อนุญาตให้ยูทูบเบอร์ถ่ายได้ ติดป้ายกันบ้านใครบ้านมันเลย บ้านนี้ไม่อนุญาต ติดไปเลย ใช่ไหมครับ ทำตัวหนังสือติดไปเลย ทำป้ายติดไปเลย บ้านนี้ไม่ให้ยูทูบเบอร์ถ่าย บ้านนี้อนุญาตให้ถ่าย ใช่ไหมครับ ยูทูบเบอร์ที่เข้ามาจากต่างถิ่นเขาจะได้รู้ โอ้ บ้านนี้เขาไม่ให้ยูทูบเบอร์ถ่าย เขาก็จะได้ไม่กด record ถ่าย บ้านนี้เขาอนุญาตให้ถ่าย คือ ผมมองถึงว่า มันยังไม่สมเหตุสมผลที่จะมาไล่เขาออกนะ ผมพูดอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเรารู้สึกว่าไม่ปลอดภัย เรารู้สึกว่าคนต่างถิ่นมา คนต่างถิ่นมา คนแปลกหน้ามา เรารู้สึกไม่ปลอดภัยเนี่ย ก็ว่าไปอย่างหนึ่งนะครับ